สบายดีทักทายสบายดีนะทุกคนนะ ทางช่อง YouTube บ่าวบ่าวบ้านนา Channel พี่น้อง <laughs> เปลี่ยนที่ช่องใหม่พี่น้องจากจิต เค วี พี Channel เป็นบ่าวบ้านนา Channel พี่น้องเนาะ เอาตามวิถีชีวิต นั่นเองพี่น้องวิถีชีวิต ประจำวันนั่นเองบ่าวบ้านนา Channel วันนี้ก็มาให้คลิปลง อยู่ที่ช่อง YouTube บ่าวบ้านนา Channel ที่เปลี่ยนชื่อมาจากช่องจิต เค พี Channel เนาะพี่น้องเนาะหลังจากที่บ่าวจิตบ่ได้ลงดนไม่ลงคลิปดนพี่น้อง วันนี้ก็เลยมาให้คลิปในหนึ่งพี่น้อง ทักทายสวัสดีเพื่อนๆทางช่อง YouTube หลังจากโดนแล้วพี่น้องน้อยไงซะโดนแล้วบ่ได้ลงคลิปพี่น้อง ก็เลยว่ามาให้คลิป อยู่ที่ช่อง YouTube วันนี้พี่น้อง ทักทายสบายดีวัน อ่าวัน วันเสาร์พี่น้องเนาะว่าไงนะวันเสาร์ไปเนาะ เป็นวันที่สามสิบ สุดท้ายของเดือนพี่น้อง สุดท้ายของเดือนอ่า ของวันเสาร์นั่นเองเนาะทุกคนเนาะ
เอาลงเลยลงเลยลงเลย
มื้อนี้จะพามาพี่น้อง <laughs> มื้อนี้จะพาพี่น้องเบิ่งเนาะหมักตาลพี่น้อง จะพาพี่น้องกินหมักตาลพี่น้อง นี่นะพี่น้องนะ จะมีหมักตาลพอแล้วบ่ไม้พอแล้วบ่นี่
โอ้ก็แล้ว
เก็บแล้วนี่นี่ เห็นเลยนี่ตัวนอนเห็นเลยนี่ เออนี่นี่ จึงตึงจึงโอ้ นี่ตัวอ่อนนี่เนาะ นี่พี่น้องโอ้เป็นแชงเลยเป็นแชงพี่น้องเคลื่อนแชงเพื่อนยัง
อ่อนไปแล้วนี่
นี่พี่น้องนี่ หมักตาลชาแนลพี่น้องฮะ
จะเก็บมาไว้นี่เอา
เอาเก็บมาเก็บมา นี่พี่น้องนี่เพียบเลยพี่น้องเนาะ แต่หมักตาลพี่น้อง จะพาพี่น้องมาผ่าหมักตาลพี่น้องกินหมักตาลเนาะ มีคนขึ้นเลยส้มไม้ขึ้นพี่น้อง <laughs> มือประจิตขึ้นเนาะ ตอนนี้เฮียอินมันกำลังกินหมักตาลพี่น้องกำลังผ่า
เดี๋ยวว่าไอ้บ้านนั้นนะครับ
<laughs> นะเฮียนะ แซ่บบ่เฮีย
เออ
แซ่บบ่
เขากินนะ
หมัดเกินไปชื่อว่ะเออมา
โอ้หูกินหูกินเฮียปกระดาษพี่น้องเอ้ย
บ่ บ่เซว่ามื้อนี้มันสินได้บ่เซว่า อยู่ว่านะวันนี้ก็คือของตาลบ่เห็นว่ามีวันศีลวันหยัง บัดนี้ยังอันนี้อนามัยเอานะ คือของตาลแต่เดือนสิบเอ็ดถึงเดือนหก
หากระสอบก้อนบัตรได้ชุบเดี๋ยวจะได้อ่อนนะบ่ บ่เฮีย
อืมต้องพากูถึงที่มั่งเลย
เออสุดแล้ว ตาลพี่น้องกินหมักตาลวันนี้เนาะทุกคนเนาะ
เอา
ยังมาพี่เนี้ย
ฮะ
ให้ยูทูบเบอร์เนี่ยจักกันเลย กินหมักตาลพี่น้องเอ้ย แย่เลยเนาะ ยังอ่อนออกมาเนาะ
ติดหนาพอดี
ดอกดึงดอกดึงเนาะ ยังอ่อนอยู่พี่น้องเลย
อืม
เงี้ยเนาะ
อืม
มันมา
อืม เพราะเขาเป็นอย่างเดียว
พวกเขากระตานผัก ห่อนอยู่
หาเครื่องให้บ้าง นี่ฮ่าฮ่า ยังอ่อนเนาะ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่
มึงกระถากงองได้มึงก็ใช้เป็นหมากเป็นหมากแล้วนะ
เออใส่เป็นหมาก
ไปบอกว่าน้ำมันจนเอาเมียเอาแหงนี่ยังไปบอกมันอยู่
บอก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 ครูบอกเมียนี่
โอ้ย บอกเจ้าบ่เจ้าบ่ได้เมียเนาะ
บอกกูนี่
เอาเน่อ่ะเอาเน่เอาเน่
บอกก็ดูพี่
เอาเน่ไหมอ่ะ เมีย
หาแบบไทยบ่
บ่นะมึงบ่เฮ็ดอันนั้นนะ ใส่ไปลูก
เออของกูหัน เตะลงหน่อยจะมีขาดเครื่องบ่เออ
แม่นบ่ของเจ้านี่บ่ได้แม่นได้พูนของเจ้านี่แข็งอยู่บ่ของเจ้านะ
เจ้าก็จะเตะเล็กหน่อยเด้อบัดนี้เด้อ
ไปอีกเลย โอ้มีหำอยู่บ่อยากได้มีหำอยู่บ่
มีหำอยู่บ่เนาะนะเนาะ มีหำอยู่บ่อีก
หมักตาลพี่น้องพามากินหมักตาลนี่แต่ว่ายังอ่อนพี่น้องเลย ตาลก็ได้ <laughs> อ่อนหลายพี่น้องมันยังบ่ทันแก่ เดี๋ยวนาไอ้ไม่นี่นะแดง เอาเลย มันอ่อนมันบ่แก่ ปลารส ไอ้กินมาทองหมากอยู่มันจะยัง
ผ่าจะมีเวียกอยู่หกหมวกไผ่
เรื่องบ่ได้วะ เรียนติ
เดี๋ยว
เออผมไปนำเด้อ
ตัดอ่อนพี่น้อง กินบะลายดอกนะพี่น้องเนาะบ่จิตก็ได้กินนิดนึง พามาเบิ่งวันนี้ชื่อ คลิปเล็กๆน้อยๆพี่น้องเอ้ย ตัวนี้เบาเท้าพี่น้องเบาเท้ากำลังพามักตาล
ได้แล้ว
พาดูพาด้วยเออรีวิวกันพาด้วย คือมีเนี่ยตัวแก่อยู่เนาะมีอยู่
ครับก็กินข้าวก่อนสิบเอ็ดโมงกันนั่นนี่นะ
ไป อยู่ไป ใช่ผ้าอินเนตตัวหนึ่งนะแล้วว่าฮะ สมัยบ่ เออน้ำเจ้าบ่ เออนี่เนาะ เดี๋ยวมาหาชิผ่าตัวนี้น้องเบิ่งอาชิ นับต่อ สิผ่าอีกมังหนึ่งพี่เนาะ จะลองผ่าอีกมังหนึ่งจะได้มาแก่เท่านี้บ่มาดูจะมังหนึ่ง ตัวนี้บ่ นี่ก็คือคือคือไหนเนาะ เนาะสิผ่าตามตัวนี้ครับพี่เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิป ที่ว่า บ่าวจิตลงอยู่ที่ช่อง YouTube บ่าวบ้านนา Channel พี่น้องเนาะแล้วก็ขอมกขอบใจ พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนพี่น้องที่เข้ามาติดตาม ชมคลิปเนาะวิถีชีวิต ประจำวัน หรือว่าวิถีชีวิตแบบบ้านๆของบ่าวจิตนั่นเองเนาะ สำหรับคลิปนี้เนาะบ่าวจิตจะได้ปิดคลิปเพียงเท่านี้ พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องบ๊ายบาย